ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Scop วันนี้เราจะพามาชมรายละเอียดของ Renault Koleos สองพันยี่สิบหก เอส ยู วี ระดับพรีเมียมจากฝรั่งเศส ที่มาพร้อมความหรูหราเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งหมด รุ่นนี้ถูกออกแบบใหม่ให้โดดเด่นขึ้นกว่าเดิมทั้งภายนอกและภายใน เพื่อแข่งขันในตลาด เอส ยู วี ขนาดกลางได้อย่างสมบูรณ์แบบ เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Koleos สองพันยี่สิบหก มาพร้อมรูปลักษณ์ที่หรูหราและแข็งแกร่ง ด้านหน้าติดตั้งไฟหน้า แอล อี ดี Matrix Signature ใหม่ของ Renault พร้อมกระจังหน้าทรงเพชรขนาดใหญ่ เพิ่มความโดดเด่นบนท้องถนนฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายโค้งมนดูมีพลัง ล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมบุคลิกสปอร์ต ขณะที่ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี แบบใหม่ที่เพิ่มความหรูหราและล้ำสมัยโดยรวม ในส่วนของเครื่องยนต์ Koleos สองพันยี่สิบหก มาพร้อมทางเลือกที่หลากหลายมีทั้งเครื่องยนต์เทอร์โบ หนึ่งจุดสาม ลิตรให้กำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แรงม้าและรุ่นไฮบริด หนึ่งจุดหก ลิตรให้กำลังมากกว่า สองร้อย แรงม้าเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการทั้งความแรงและความประหยัด ระบบเกียร์ ซี วี ที ได้รับการปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้ราบรื่นขึ้น และระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบใหม่ช่วยให้ควบคุมรถได้มั่นใจมากขึ้นในทุกสภาพถนน แม้ Koleos จะไม่ใช่รถที่เน้นความเร็วแต่ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและสบาย เหมาะกับการเดินทางระยะไกลหรือขับในเมือง ภายในห้องโดยสาร Renault จัดเต็มความหรูหราและเทคโนโลยีขั้นสูง วัสดุภายในเกรดพรีเมียมเบาะหนังพร้อมระบบระบายอากาศและนวดในรุ่นท็อป แผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วรองรับ Google Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัลครบชุด ระบบช่วยขับขั้นสูงเช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาเลน และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ก็มีมาให้ครบห้องโดยสารกว้างขวางพร้อมหลังคากระจกพาโนรามาขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มบรรยากาศโปร่งโล่ง ในด้านราคา Renault Koleos สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท และสูงสุดราว หนึ่งจุดหก ล้านบาทแล้วแต่รุ่นและออปชันที่เลือกถือว่าเป็นรถ เอส ยู วี ที่ให้ความคุ้มค่าทั้งในเรื่องดีไซน์ความสบายและเทคโนโลยีระดับพรีเมียม นี่คือรีวิวฉบับละเอียดของ Renault Koleos สองพันยี่สิบหก หากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่จากเราในครั้งต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับ Auto Scop